ก็สวัสดีครับชาวโซเชียลและชาว YouTube ทุกคนนะครับ สวัสดีช่องผมสมาชิกช่องผมด้วยเนาะ ทั้งผู้ติดตามแล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ อืมอ่ะวันนี้เราก็จะมาอยู่กับ ภารกิจตามล่าแอป ที่ว่าได้เงินจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลยนะแอปที่ได้เงินจริงๆอืม เอาวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเล่นเกมนี้กันนะครับเนี่ย ขวามือข้างเพย์พอผมอะ ที่จะเป็นรูปหมีนะ ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ อ่ะเราก็จะมาอยู่กันเช่นเคยนะครับภารกิจตามล่าแอปที่เล่นแล้วได้เงินจริงๆไม่มโนไม่อะไรทั้งสิ้นไม่หลอกให้คนมาดูเนาะ ถ้าเกิดวันไหนไปเจอแอปที่เล่นเงินได้จริงๆทุกคนก็จะได้เล่นไปพร้อมๆกันนะช่องผมเน้นได้จริงนะครับ เน้นได้จริงเพราะว่าที่ผ่านมาเล่นไปสองเกมสามเกมแล้วมันก็ ปรากฏว่าโดน หลอกให้ดูโฆษณาเนาะ อ่ะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเล่นเกมนี้กัน อ่ะเราก็กดเกมนี้เข้าไปเกมอะไรไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ปวดขมับแป๊บหนึ่ง เกิดมาโง่ครับทุกคน อ่ะวันนี้เรา อ่ะวันนี้เราก็จะพาทุกคนเนาะมาเล่นเกมนี้กัน มาดูซิว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า อืม หน้าเกมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับทุกคน คือเกมจับคู่สัตว์อะครับไม่รู้ว่าทุกคนเคยเล่นหรือเปล่าเนาะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูจะจะกันไปนะเล่นไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะได้เงินจริงหรือเปล่าเนาะ คือเกมจับคู่สัตว์นี้ วิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับจับสัตว์ที่ว่ามันเหมือนกันอะมาจับคู่กันปุ๊บมันก็จะอัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเกมนี้นั้นผมเล่นได้สองร้อยสี่สิบแปดเหรียญ มันถอนขั้นต่ำก็สามร้อยเหรียญเนาะ อ่ะออกไป เดี๋ยวเข้าไปใหม่ไปอ่านกฎเขากัน กฎเขาก็ เนี่ยครับใครอ่านอังกฤษก็มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ไม่รู้ว่าได้จริงหรือไม่ได้จริงนะแต่ว่าเราเล่นไปก่อนเราเน้นเราจะมาพิสูจน์กันไง ว่าได้จริงหรือไม่ได้จริงเนาะ ส่วนศูนย์รางวัลนี้มันก็จะมีทั้งพวก iPhone อะไรมากมายเลยเนาะ นี่ครับทุกคนไม่รู้ว่าได้จริงไหม แต่ก็ลองเล่นดูเล่นให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิง มาโฆษณาอีกแล้ว มันจะเหมือนเดิมไหมครับทุกคน เราก็จะพาทุกคนไปดูกันเนาะ เกมจับคู่ง่ายๆก็เราก็จับคู่กันเนี่ย วิธีการเล่นมันก็จะประมาณนี้เนาะ อืม ส่วนของรางวัลนี้ก็เขาจะให้เราแตะ อัปเดตหมี เป็นระดับ ยี่สิบเจ็ด กลายเป็นระดับ ยี่สิบเก้า มันก็เหมือนเหมือนเดิมอะครับทุกคน เราก็กดเข้าไปดู มันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาแบบนี้แหละ
วิธีทำกำไรแล้วถอนจาก Olymp Trade โดยไม่เสีย
มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับทุกคนเราก็ดูโฆษณาเข้าไปเรื่อยๆเนาะ
ฝากเงินแล้วเลือกวิธีที่สะดวกที่สุด ผมเพิ่งฝากเงิน สิบเก้า ดอลลาร์เพื่อการค้า แล้วเลือกว่ากราฟจะไปทางไหน ขึ้นหรือลง แล้วก็ทำการเปิดคำสั่งเทรดหากคำคาดการณ์ถูก
ดูโฆษณาเขาไปเรื่อยๆนะ
ผมจะได้รับเงินเพิ่มถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากจำนวนเงินที่เทรด ผมถอนเงินโดยไปที่ส่วนถอนเงินแล้วเลือกธนาคารเงินก็จะโอนเข้าสู่บัญชีภายใน
ถ้าเกิดว่าเล่นไม่ได้จริงทุกคนที่เห็นคลิปนี้แล้วก็จะไม่ได้เล่นตาม
หนึ่งวัน หากผมมีข้อสงสัยผมก็จะติดต่อไปที่ฝ่ายบริการลูกค้าภาษาไทยได้ตลอดเวลา
ไม่ต้องเล่นตามพูดผิดทุย
ติดตั้งเลย
อื ม เราก็ดูโฆษณาเขาไปเรื่อยๆ ไหนกดออกตรงไหน กากบาทนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ออกไป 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 เอ้า ทำไมเด้งกลับมาหน้านี้ ไม่เข้าใจ อืม
วิธีทำกำไรแล้วถอนจาก Olymp Trade โดยไม่เสียค่าคอมมิชชั่น ผมฝากเงินโดยไปที่ส่วนฝากเงินแล้วเลือกวิธีที่สะดวกที่สุด
เราก็จะมาดูโฆษณานี้อีกแล้วเหรอ
ผมเพิ่งฝากเงิน สิบเก้า ดอลลาร์
กดออกไป อ่ะ มาอยู่กันหน้าเกมแล้ว เราก็จะมาอยู่กันหน้าเกมอย่างนี้นะครับ เราก็จับคู่กันไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเป็นแมว แมวก็จับคู่กับแมวก็จะเป็นหมี หมีก็จับคู่กับหมีก็จะเป็นนกฮูก เราก็จับคู่กันไปเรื่อยๆก็ประมาณนี้ครับทุกคน เห็นไหม นี่คือวิธีการเล่นเนาะ ถ้าเล่นเอาสนุกก็เล่นได้อยู่นะ เล่นคลายเครียด สำหรับหนูๆ แต่ถ้าว่าเล่นเอาเงินนี้ มันต้องให้ผมพิสูจน์ก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันจะได้จริงหรือไม่ได้จริงอะเนาะ นี่แหละมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ส่วนไอ้ที่เป็นฟองน้ำเป็นจิ๊กซอว์นี้เรากดเข้าไปดู แล้วก็กดเข้าไป ดูโฆษณาเขาอีก ก็อยากรู้ว่ามันเป็นอะไร
วิธีทำกำไรแล้วถอนจาก Olymp Trade โดยไม่เสียค่าคอมมิชชั่น ผมฝากเงินโดยไปที่ส่วนฝากเงิน แล้วเลือกวิธีที่สะดวกที่สุด ผมเพิ่งฝากเงิน สิบเก้า ดอลลาร์เพื่อการค้าแล้วเลือกว่ากราฟจะไปทางไหน
แต่ถ้าหากว่าทุกคนอยากสมัครเป็นสมาชิกเนาะแบบ
ขึ้นหรือลงแล้วก็ทำการเปิดคำสั่งเทรดหากคำคาดการณ์ถูกผมจะได้รับเงินเพิ่มถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากจำนวนเงินที่เทรดผมถอนเงินโดยไปที่ส่วนถอนเงินแล้วเลือกธนาคารเงินก็จะโอนเข้าสู่บัญชีภายใน
วีไอพีข้ามโฆษณานี้ผมแนะนำว่าอย่าพึ่งเลย ให้มันได้เงินจริงๆซะก่อน แล้วเราค่อยไปสมัครกันเนาะ
หนึ่ง วัน หากผมมีข้อสงสัยผมก็จะติดต่อไปที่ฝ่ายบริการลูกค้าภาษาไทยได้ตลอดเวลา
มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน
ติดตั้งเลย
อืม โฆษณาก็จะอยู่ประมาณนี้นะ แล้วเราก็กดออกไป ส่วนมากมันก็จะเด้งเข้ามานี้ เหมือนกับว่าบังคับให้เราโหลดอะอ่ะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับทุกคน <coughs> แล้วก็จับคู่กันไปเรื่อยๆเนี่ย จับกันไปเรื่อยๆ จับคู่ไปเรื่อยๆ ส่วนเงินมันจะได้ยังไงก็คือตอนเราอัพเลเวลขึ้นนะเนาะ ตอนเราอัพเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ยครับทุกคนตอนนี้ผมได้อยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบแปด เหรียญ สองร้อยสี่สิบแปด เหรียญไม่รู้ว่าได้จริงไหม แต่อยากให้ทุก ทุกคนรู้นะ แต่อยากให้ทุกคนดูนะครับ ว่าจะได้จริงหรือไม่ได้จริงเนาะ อืม เช้าเช้าหน่อยนะ พูดติดๆขัดๆต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ตัดต่อ ไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลย อืม เดี๋ยวเราไปดูจิ๊กซอว์กัน มีอะไรบ้าง
วิธีทำกำไรแล้วถอนจาก Olymp Trade โดยไม่เสียค่าคอมมิชชั่นผมฝากเงินโดยไปที่ส่วนฝากเงินแล้วเลือกวิธีที่สะดวกที่สุด
เนี่ยมันก็จะเป็นโฆษณาแบบเดิมๆอีกแล้ว
ผมเพิ่งฝากเงิน สิบเก้า ดอลลาร์เพื่อการค้า แล้วเลือกว่ากราฟจะไปทางไหน ขึ้นหรือลง
นี่หลังจากที่เราจับได้จิ๊กซอว์มันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ กดเข้าไป เห็นไหม ส่วนของรางวัลนี้ไม่รู้ว่าเขาจะให้จริงไหมเนาะ ทางเขาจะให้เราจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับก็
วิธีทำกำไรแล้วถอนจาก Olymp Trade โดยไม่เสียค่าคอมมิชชั่นผมฝากเงินโดยไปที่ส่วนฝากเงิน
อืม มาโฆษณาอีกแล้ว
แล้วเลือกวิธีที่สะดวกที่สุด ผมเพิ่งฝากเงิน สิบเก้าดอลลาร์เพื่อการค้า
โฆษณาอีกแล้ว
แล้วเลือกว่ากราฟจะไปทางไหน ขึ้นหรือลง แล้วก็ทำการเปิดคำสั่งเทรด หากคำคาดการณ์ถูก
อืม มากลับมาหน้าหลักกันดีฝ่า เนี่ยครับทุกคน เรามาพิสูจน์นะว่าได้เกมไหนได้จริงไม่จริงอะนะ พิสูจน์ไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้ผมก็ไม่ซีเรียสนะ อย่างน้อยๆทุกคนดูก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลอกให้เขาหลอกเขาหลอกให้เราดูโฆษณาเนาะ เราก็ดูกันไปเรื่อยๆนี่แหละ จนกว่าจะเจอแอปที่ว่าได้เงินจริงๆอะเนาะ เล่นไปด้วยได้เงินไปด้วยนี่มันโอเคนะ แต่ถ้าว่าเล่น ไปด้วยแล้วเขาหลอกให้เราดูโฆษณา อันนี้มันก็ไม่โอเค ประโยชน์ของทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้หรือได้มาติดตามช่องผมก็คือคุณจะได้รู้ไงว่าแอปไหนมันหลอกหรือว่าไม่หลอก แต่ถ้าว่าได้จริงก็โอเค แต่ถ้าว่าไม่ได้จริงก็ นะ ตามนั้นแหละครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะ สำหรับ อี พี นี้ก็ เราจะมาอยู่เกมนี้กันต่อนะ จนกว่าจะได้ภารกิจของเราเนี่ย จนกว่าจะได้ถอนเงินจริงๆ และออกมาเป็นเงินจริงๆ เอาให้มันจะๆไปเลย ไม่ อยากหลอกให้คนเข้ามาดูช่องผม แล้วก็ ถอนจริงไม่จริงไม่รู้ ให้คนเข้ามาดูไว้ก่อน อันนี้มันไม่ใช่นะครับ จุดประสงค์หลักของเราก็คือ อยากให้เล่นเกมได้จริงๆ แล้วก็ถอนจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ จนกว่าจะได้ สามร้อย เหรียญ แล้วก็โอนเข้า PayPal เนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาเล่นให้ทุกคนดูสำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ